พอดีผมได้ไปพูดคุยกับเพื่อนช่อง TalkControl นะครับ เกี่ยวกับความรู้สึกหลังเล่น Battlefield หก ซึ่งส่วนตัวผมอะเล่นทั้ง Call of Duty แล้วก็ Battlefield ผมก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับการยิงของ Battlefield หก ว่าเออมันมีความเป็น Call of Duty มันเร็วไปหมดเลย มากเกินไปทำให้เสน่ห์ของ Battlefield มันลดลง แล้วก็มีการพูดถึงเกี่ยวกับ netcode อะไรอย่างนี้ด้วย แต่ก็มีน้องๆ
เอาเจ็ดแม่เอาเรื่อง
บางคนที่ไม่เข้าใจกับสิ่งที่ผมพูดก็มาคอมเมนต์ประมาณว่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย พี่ยิงเองไม่โดนหรือเปล่า โทษอย่างอื่นหมดยกเว้นโทษตัวเอง อ่ะ แล้วก็มาลองดูแล้วกันครับว่าผมพอจะยิงคนอื่นได้บ้างไหมข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าหน้า
อุ้ย เพื่อนอย่าเพิ่ง
โอเคข้างหน้าเรื่องหนึ่ง้
โอ ย
เรื่องหนึ่งเดี๋ยวกูไปกดก่อนเดี๋ยวกูไปกดก่อน ไปแล้วเดี๋ยวกูหลบก่อน ล้มหนึ่งเดี๋ยวเราออกไป
อุ้ยไอสัตว์
สองตัวสองตัวหน้ากู
มันออกมา
ล้ม
เลย
เข้าเลยเข้าเลยแบรกเอา
โอ้อะไรวะเนี่ยงง
ข้างหน้ามีข้างหน้ามี หลังหินหลังหินหลังหิน
กูนี่แหละทีมบุก
บนบนบนลูกหนึ่ง เดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวชุบ
เจอแล้ว อุ้ย
เอ้ยมาแล้วข้างหน้ากู
Final Left
ล่วงหนึ่ง ข้างบนข้างบนข้างบน
แม่งโคตรแม่นเลย
ล่วง ล่วงหนึ่งข้างหน้า เรียบร้อย
โอเค พอ
คุ้ม
จบ